จบเลย จบ ทุนไปตั้งสิบแปดบาทเซ็นชื่อ
ตั้งแต่จำความได้ หนูใช้ชีวิตกับพ่อเพียงสองคน พ่อหนูเป็นทุกอย่างให้กับหนู เป็นทั้งพ่อ เป็นทั้งเพื่อนเวลาเหงา บางทีก็เป็นพ่อครัวเวลาหนูหิว เป็นคนขับรถเวลาไปโรงเรียนไม่ทัน แล้วหลังจากนั้น ป๊ากินอะไรอ่ะ
หนูเป็นใคร
พ่อก็กลายเป็นอัลไซเมอร์
แร้งจะสู้กันเพื่อแย่งส่วนที่ฉ่ำที่สุด และกีดกันไม่ให้ตัวอื่นเข้ามาใกล้ศพตั๊กแตนตำข้าว
ป๊าหนูกลับมาแล้วนะ
จอมอำพราง
เนี่ยไม่ยอมปิดทีวีอีกแล้ว
มันขยับตัวช้าๆเพื่อไปอยู่จุดที่เหมาะ
เออป๊าแต่เมื่อกี้ที่หนูนั่งวินมา แดดโคตรร้อนเลย เนี่ยขนมก็ไม่กินอีกแล้ว ป๊า เออป๊าหนูซื้อผัดซีอิ๊วของโปรดมาให้ป๊าด้วยนะ ป๊า ป๊าไปไหนอ่ะ ป๊า ไฟก็ไม่ได้เปิด เออไม่ไม่ตอบหนูเปิดแล้วนะ ป๊า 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 ป๊าอยู่ไหนเนี่ย ขอโทษนะคะ คือเห็นคนในรูปบ้างไหมคะ ไม่เคยเห็นเลยเหรอคะ พี่คะขอโทษนะคะ เห็นคนในรูปบ้างไหมคะ
ไม่คุ้นเลยนะ
พ่อจะไปรับลูกที่โรงเรียน
ตอนนี้เราเจอพ่อแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ถ้าไม่ได้ทุกคนเราคงหาพ่อไม่เจอ มีหลายข้อความที่ส่งเข้ามาให้กำลังใจ มันทำให้เรามีความหวัง และทำให้เรารู้อีกว่าคนในโซเชียลก็ไม่ได้แย่เสมอไป